สวัสดีครับการแสดงของ LISA ที่งานโคเชล่า 2025 ในสัปดาห์ที่ 2 ยังคงสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมอย่างต่อเนื่อง LISA ได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามจากทั้งผู้ชมในงานและแฟนๆทั่วโลก โดยเธอได้นำเสนอการแสดงที่น่าประทับใจและเต็มไปด้วยพลังอีกครั้ง ใน week นี้ LISA ได้สวมชุด bodysuit ลายเกล็ดมังกรที่ออกแบบโดยแอชเชอร์ลวีน ซึ่งมีการเปลี่ยนโทนสีเป็นสีแดงในสัปดาห์ที่ 2 ของเทศกาล สร้างความตื่นเต้นและประทับใจให้กับผู้ชมจำนวนมากในการเปิดตัวเพลงแรกอย่าง Thunder ใน week ที่ 2 สำหรับการแสดงโคเชล่า เธอมีการปรับเปลี่ยนทรงผมด้วยเช่นเดียวกัน แต่ยังคงคอนเซปต์ความสวยสง่างามบวกกับความน่ารักของ LISA เอาไว้ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเธอ การเปลี่ยนชุด การแสดงที่ทรงพลังท่าเต้นที่เฉียบคม การเล่าเรื่องที่สื่ออารมณ์ และวิธีที่เธอเชื่อมโยงกับฝูงชน ทำให้การแสดงของเธอเป็นการแสดงที่สุดยอดมาก แฟนๆ ยังสัมผัสและรับรู้ได้ว่าเธอมีความสุขมากมายขนาดไหนเมื่ออยู่บนเวที ในตอนที่ 2 ของการแสดงชุดของเธอมีการปรับเปลี่ยนจาก week แรก โดย week แรกจะเห็นเธอสวมเสื้อ crop ลายคิตตี้และกระโปรงสั้นลายเดียวกัน แต่ใน week นี้เราได้เห็นเสื้อและกระโปรงสั้นสีขาวที่มีความระยิบระยับ ช่วยส่งเสริมลุคของเธอบนเวทีให้มีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้น เธอพูดทักทายแฟนๆ บนเวทีอย่างเป็นธรรมชาติท่ามกลางสภาพอากาศที่ไม่ค่อยดีนัก เนื่องจากลมแรงมาก ในการแสดงของเธอ เราจะได้เห็นผมของ LISA ปลิวไสวไปตามแรงลม และบางครั้งเรายังได้ยินเสียงลมพัดผ่านเข้าสู่ไมโครโฟน เวลาเธอร้องสด แต่ดูเหมือนว่าสภาพอากาศไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับเธอ ซึ่งจริงๆ แล้วสภาพอากาศที่มีลมแรงจะสร้างอุปสรรคให้กับศิลปิน แต่ LISA ยังคงทำการแสดงบนเวทีอย่างลื่นไหลควบคุมเวทีได้อย่างยอดเยี่ยม และมีความเชื่อมโยงของแต่ละ part เช่นเคย เธอปรับโชว์ใน week ที่ 2 ให้โดดเด่นด้วยการเปลี่ยนชุดในการแสดงอย่างสิ้นเชิงในบางเพลง ผมรู้สึกประทับใจชุดที่เธอสวมใส่ในการแสดงบนเวทีทุกชุด เพราะแต่ละชุดช่วยดึงเสน่ห์ของ LISA ออกมาแบบหลากหลาย ทั้งความกราดเกรี้ยวดุดันสวยน่ารัก จนไปถึงความเซ็กซี่ร้อนระอุจนเวทีซาฮาราลุกเป็นไฟ ใน week นี้การแสดงของเธอยังคงเป็นการแสดงเดี่ยวเช่นเคยเหมือน week แรกที่ผ่านมา โดยไม่มีแขกรับเชิญพิเศษ ผมรู้สึกเสียดายเล็กน้อย แต่นั่นก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นจุดด้อยอะไร เพราะแค่การแสดงของ LISA บนเวทีเพียงคนเดียว ก็สามารถดึงผู้ชมให้เพลิดเพลินจนเวลา 55 นาทีบนเวทีของเธอผ่านไปอย่างรวดเร็ว และผมแอบเสียดายเล็กน้อยที่ LISA ไม่ได้ร้องเพลงราพันเซล แต่ก็พอเข้าใจได้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกของเธอในฐานะศิลปินเดี่ยว บนเวทีระดับโลก อย่างโคเชล่าที่ต้องมีการ play safe บ้าง และด้วยสเกลงานที่ใหญ่ขนาดนี้ ก็เป็นการยากที่จะปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว เพราะมีความเชื่อมโยงกับหลายส่วน เช่นดนตรี แสงสีเสียง การ blocking บนเวที ซึ่งต้องมีความเชื่อมโยงกันหมด ส่วนตัวผมคิดว่าเธอสามารถปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้ภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เพราะเธอมีความเป็นอัจฉริยะเรื่องเต้น แต่ไม่ได้หมายความว่าแค่เธอคนเดียวจะทำมันสำเร็จ และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เพลงในการแสดงบนเวทีของเธอเป็นเพลงเดียวกันกับ week แรก แต่สิ่งที่ผมเห็นใน week นี้อย่างชัดเจน นั่นคือ LISA เอาใจแฟนๆ อีกเช่นเคย ด้วยการสร้างความตื่นเต้นสำหรับชุดใหม่ในการแสดงบนเวที เพราะเป็นสิ่งที่เธอสามารถปรับเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว และไม่มีผลกระทบต่อทีมงาน เพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ ที่เข้าชมการแสดงของเธอ ซึ่งบางคนมาชมการแสดงของ LISA อีกครั้ง หลังจากชม week แรกไปแล้วและสิ่งนี้สามารถสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ ได้อย่างล้นหลาม สำหรับช่วงจบการแสดง เมื่อเพลง Flag of the World ดังขึ้น LISA มีการจอยกับเพลงสักครู่ หลังจากนั้นเธอโบกมือและไหว้บนเวที และเธอก็ลงจากเวทีไป โดยให้นักดนตรีและแดนเซอร์โชว์พลังความมันขีดสุด บนเวทีซาฮารา หลังจากนั้นจอ LED ก็ปรากฏภาพ LISA อยู่ในท่านอนหลับ เหมือนมังกรที่หลับไหลอีกครั้งหลังจากตื่นขึ้นมาระเบิดความร้อนระอุบนเวทีซาฮาราไป 55 นาที สำหรับตอนจบตามความรู้สึกของผม ผมรู้สึกว่าจบห้วนไปหน่อย ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ที่ LISA ต้องการขอบคุณทีมงานที่ทำการแสดงร่วมกับเธอ ทำให้เธอมอบของขวัญให้กับทีมงาน โดยให้พวกเขาได้เฉิดฉายมากที่สุดในช่วงท้าย ในการแสดงโคเชล่าเรามักไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้บ่อยนัก ถ้าเป็นศิลปินคนอื่นๆ มักจะใช้เวลาบนเวทีให้กับตัวเอง จนถึงวินาทีสุดท้าย แต่ LISA เธอทำให้เราเห็นว่าความแสนดีของเธอมีมากมายขนาดไหน นอกจากนี้จากข้อมูลล่าสุดมีรายงานว่าเฟรเดริก อาโนนได้เข้าร่วมชมการแสดงของ LISA บนเวทีซาฮาราในเทศกาลโคเชล่า 2025 week 2 โดยมีวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่า เขาอยู่ในบริเวณงานขณะ LISA กำลังแสดงโชว์บนเวที ผมคิดแบบติดตลกว่า ถึงแม้การแสดงใน week นี้ของ LISA จะไม่มีแขกรับเชิญพิเศษบนเวที แต่แน่นอนว่าเธอมีคนพิเศษที่มาให้กำลังใจเธอติดขอบเวทีอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งที่สามารถทำให้แฟนๆ รู้สึกมีความสุขกับความหวานของทั้งคู่ แล้วผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับการแสดงบนเวทีโคเชล่า 2025 ของ LISA ใน week นี้ สามารถเข้ามาแชร์ความคิดเห็นกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข่าวที่สำคัญขอบคุณที่รับชม และติดตามขอบคุณครับ